ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าที่เราจะไป ไร่องุ่นนะคะ ที่เรา มาซื้อเองขายเอง หยิบเอง จ่ายเงินเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ giawgoi นะ วันนี้เรามากันที่ ไร่องุ่น ไร่องุ่นที่มีการขายของกัน แต่ว่าไม่มีเจ้าของนะคะ ชื่อที่ชื่อว่า osteria senz'oste เนี่ยก็จะมี เครื่องดื่มขนมของกิน snack อะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็จ่ายเองซื้อเองจ่ายเอง กับเครื่อง เครื่องต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยเนาะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเครื่องขายไวน์แบบอัตโนมัติ เดี๋ยวดูบรรยากาศไร่องุ่น จะมีเป็นแบบ เป็นเก้าอี้นั่งอ่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูเนาะ ตรงนี้เห็นที่มุมตรงกลางภาพนี่ก็คือ ช่วงนี้มีโควิดเนาะ เราก็เจ้าของเขาก็ตั้งขวดเจลล้างมือไว้ บนเป็นชื่อของสถานที่ที่เรามานะคะ แล้วก็ที่เราอยู่ตรงนี้คือสูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยหกสิบเอ็ด เมตร นี่ เป็นร้าน เป็นร้านที่แบบว่าเจ้าของ คือบริการตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า บรรยากาศ คือด้านหน้าเป็นแบบว่าพาโนรามามากเลย คือเป็นอยู่บนภูเขา ไร่องุ่นเต็มเลย นะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ ไวน์ เราจะมาซื้อไวน์นี่มีไวน์หลายประเภทเลย ราคาตั้งแต่ขวดละ สิบยู ควาเลควาเล
Centotto.
อ่ะ อันนี้เราเลือก เบอร์หนึ่งร้อยแปด Prosecco
Non so cos'è.
Prosecco ก็คือเป็นไวน์ขาว หนึ่งอ่า ไปเลยนะ
Tanto lento.
ช้าๆหน่อยเดี๋ยวขวด <laughs> เดี๋ยวขวดแตก <laughs> ต้องช้าๆหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็รับข้างล่างนะคะว่าเออมีตั้งแต่ราคา สิบ ยูโร สิบสอง ยูโร สิบหก ยูโร แล้วแต่ แล้วแต่ความอ่าหมักกันระยะเวลาแห่งการหมักนะ ยิ่งหมักนานราคาก็ยิ่งสูง ยี่สิบ ยูโรอย่างเงี้ยค่ะ แปด ยูโรก็มี
Vai. Cioè, qua posso prendere così.
เออ นี่เราก็ ออกมา โอเค ได้มาแล้วหนึ่งขวด โอ้เราจะเข้าไปข้างในไปไปดู เอ่อของที่เขาขาย
Vediamo.
กันแล้วก็มีแพะด้วย
Andiamo dentro.
พอเข้ามาก็มีเนี่ยค่ะ มีของให้เลือกก็คือ เป็นไส้กรอก เนยแข็งเนี้ยค่ะ เราก็มาเหมือนเปิด ในตู้เย็นเลย <laughs>
I prezzi sono enormi, ma insomma almeno
มีเนยแข็ง
Tipo?
dopo ce lo portiamo a casa.
มีเนยแข็ง มี
Quanto costa?
dieci euro questa sopra.
Totale?
No, no, pago io, faccio io.
Faccio io.
No, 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 per favore, è il mio compleanno, offro io stavolta.
Eh vabbè, il tuo compleanno doveva pagare noi.
Cosa devo fare qua? Scrivere il totale diciotto.
ซื้อหยิบเอง
Tanto.
จ่ายเอง
Metti i soldi.
อันนี้เราจ่ายเอง เครื่องจ่ายตังค์
No, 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 no. Che tutte le monete qua.
อืม เครื่อง
Guarda che c'è scritto quanti ne ho raggiunti.
Non ho scritto niente quanto.
quindici.
ทั้งหมดที่เราซื้อ วันครั้ง
Buttano dentro dieci, ti dà il resto, no?
นี้ก็คือสิบแปด ยูโร เราก็ใส่ไปค่ะ มีตังค์มีแบงค์
Usa di più per aumentare il conto
อ่า แล้วเราก็ <laughs> ได้เหรียญทอนมามาด้านขวาเราก็เจอ <laughs> เขาเลี้ยงไว้นะคะ
Cos'è? Ah?
Capretta.
Ah?
Tanto tolgo il prezzo, non voglio che dopo mi danno i soldi o i soldi, però
Eh. Ok, anche te. <laughs>
อีกมุมหนึ่ง แล้วเขาจะเขียนว่า Prosecco นี่เราขึ้นมาชั้นบนพักหน่อยนะคะ เราขึ้นมาเหนือ จากทางที่ก้อยขึ้นมา ก็เห็นหมู่บ้านอยู่ด้านล่าง โน่นคนรอ <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดนี้ขึ้นไป ข้างบนนั่นก็เป็นไร่องุ่นทั้งนั้นเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ เรา ถ้าเรานั่งชิวๆ ตอนนี้อากาศก็ประมาณ อากาศเย็นๆนะคะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ นั่งจิบไวน์ กินไส้กรอก <laughs> ดูบรรยากาศ ในไร่องุ่น อยู่บนเขา อืมองุ่นกำลังเพิ่งออกลูกเลย แต่ว่ายังไม่ได้ที่นะ ต้องอีกนิดนึง ต้องให้มันโตอีกหน่อย ลูกเท่า นิ้วก้อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือที่จอดรถนะ เป็นแบบช่องๆอ่ะ แล้วเขาก็จะเป็นแบบ <laughs> สวนไร่องุ่นนะคะ เออ เนี่ย <sighs> เป็นช่องๆ <sighs> นี่องุ่นเต็มเลย เต็มต้นเลย
No, ma non penso
No, non va tanto in giro quella.
Tieni.
เนี่ย เข้าไป เป็นช่องเป็น
Eh, sta, sta, sta.
เข้าซองอะนะ เออ ธรรมชาติดี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่เรามาเที่ยวกันมากินแล้วก็ลืมถ่ายอะมัวแต่หิวนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย